ครับสวัสดีครับ นะครับก็คลิปนี้ มาดูนะครับ หลังการฟิตเครื่องนะครับ ตระกูลมิตซู NM85 นะครับ ดูรหัสนะครับ เห็นนะครับ เขียนบอกอยู่ตรงนี้นะครับ NM85 แล้วก็รหัส number ครับนะครับ ก็ สภาพเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สภาพเครื่อง ก็จะเก่าๆหน่อยนะครับ มันเป็นเครื่อง ทิ้งนะครับ เครื่องทิ้งไม่ถึงว่าเครื่องมีเจ้าของนี่แหละครับ แต่ทิ้งไว้ไม่ได้ซ่อมนะครับ ซ่อมแล้วซ่อมอีก มันออกแนวนั้นนะครับ ก็ ลักษณะนะครับ FC ดูนะครับ ก็ ใครมีเครื่องตัวนี้นะครับ ซ่อมได้นะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ ดูสภาพนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงน้ำมัน เครื่องนะครับมิตซูนะครับ NN85 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสมบูรณ์ ไปแล้ว 80% นะครับ ยังขาดแป๊บนะครับ แป๊บตัวนี้มีปัญหานะครับ แป๊บผู้ฉีดตัวนี้นะครับ ที่ผมชี้นะครับ แป๊บตัวนี้นะครับ มีปัญหาช่วงข้อนี้นะครับ ต้องทำการแก้ไขนะครับ เพราะว่า รู้สึก มันรั่วมันซึมนะครับ เกลียวคงจะเสียนะครับ เกลียวคงจะเสียเพราะว่าหลายมือหลายช่างนะครับ ตัวนี้ถามว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับ คนที่อยากดูก็คง เมื่อไหร่จะติดเนาะ ก็เกริ่นไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ทำเกือบหมดทุกอย่างนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่อง ปั๊มน้ำมันเครื่องของตัวนี้นะครับ จะใหญ่ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ จะเป็นบูชน้ำมันเครื่องกับซีลนะครับ มี2รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นบูชนะครับ บูชทองเหลืองนะครับ ด้านหลังใช้ไม่ได้ก็เอาออกนะครับทำใหม่นะครับ ก็เก่าสภาพนี้นะครับ อายุเครื่องตัวนี้ประมาณ40 ปีนะครับลงกลึงบอกมานะครับ ประมาณ40 กว่าปีนะครับ ตัวนี้น่าจะแก่กว่าผมนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลุงดีๆนี่เองนะครับ ก็เป็นของลูกค้านะครับ FC เอามาให้ซ่อมนะครับ ก็น่าจะอยู่นนทบุรีนะครับ ก็ทำเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้หาเงินให้เยอะนะครับ เป็นคุณค่าทางใจนะครับ ไม่ขายนะครับ ลูกค้าว่านะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ดูน้ำมันเครื่อง ดูการสมบูรณ์ของเครื่อง 85 นะครับ หลังจากการฟิตแล้วนะครับ ก็คือสรุปเลยนะครับ คุณมีอย่าทิ้ง เอามาซ่อมได้ ขายซ่อมไม่ขึ้น มาจบที่ผมครับ ใช้เวลานานหน่อยนะ ตัวนี้หาอะไรนานหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็เดี๋ยวผมหมุนให้ดูแล้วกันครับ นะ ก็ที่เห็น ท่อเห็นอะไรนะครับเป็นท่อน้ำมันนะครับ เป็นถังน้ำมันนะครับห้อยสายลงมาก็จะลองให้ดูเฉยนะครับว่า เครื่องเก่าๆนะครับอายุคุณปู่เราเนี่ยนะครับที่รุ่นคุณปู่เราน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับมิตซู กับคูโบต้านะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีณรุ่นนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ก็เดี๋ยวเอาห่างหน่อยนะครับ ตัวนี้สปริงไม่ใช่ของมันนะครับจะมีปัญหาหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ สังเกตมันจะดังลูกปืนพัดลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเร่งอัตราการเร่งนะครับ แล้วก็เสียงจะดังสะดุดนะครับเพราะว่าอย่างผมบอกนะครับหัวฉีดมีปัญหานะครับ เรื่องลมมีปัญหานะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับตัวนั้นนะครับโอเคนะครับ รอบเบาครับรอบเบา โอเคครับ ก็ยังมีปัญหาจุดนี้อยู่นะครับ เห็นน้ำมันน้ำเยิ้มออกนะครับก็ยังมีปัญหาจุดนี้อยู่นะครับแรงอัดน่าจะรั่วออกมานิดหน่อยนะครับ ต้องเปลี่ยนหัวฉีดกระบะนะครับเพราะว่า ฝาสูบสึกเยอะนะครับไอ้ที่ติดให้นานนี่มันไม่ได้โชว์อะไรนะครับผมวิเคราะห์อาการไปด้วย <laughs> เมื่อกี้ คือคงจะแก้ไขแล้วไม่ได้แล้วนะครับน่าจะนอกจากเปลี่ยนหัวฉีดแล้วก็บ่ารองแหวนหัวฉีดตรงนี้นะครับแล้วอัดน็อตให้เข้าไปแน่นอีกหน่อยหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับก็น่าจะจบได้นะครับ โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับที่เย็นเสียงดังๆลูกปืนเปลี่ยนใหม่หมดนะครับมันน่าจะดังทาง ตัวตั้งสายพานนะครับตัวตั้งสายพานกับ พัดลมหม้อน้ำนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ